ก็สำหรับเกมในวันนี้นะคะที่เจอกับบราซิลนะคะก่อนแข่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า เป็นเกมที่หนักนะคะเพราะว่าในปีนี้บราซิลเขาก็เตรียมทีมที่จะแข่งโอลิมปิกด้วยแล้วก็จากผู้เล่นที่เขาจัดลงแข่งกับเราเนี่ยเขาก็ใช้ชุดใหญ่จัดเต็มเหมือนกันที่มาเจอเรานะคะก็ถือว่าจริงๆอ่ะก็อยากจะพยายามเล่นกับเขาให้สูสีที่สุดแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาละเอียดมากที่เล่นกับเราแล้วก็ไม่มีประมาทไม่มีการแบบปล่อยเลยนะคะโดยเฉพาะโค้ชของเขานะคะที่เลือกใช้ตัวผู้เล่นที่แบบ เป็นตัวที่จะต้องทำคะแนนแล้วก็แก้เกมตามช็อตเลยก็ถือว่าทุกคนก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองค่ะถึงแม้ว่าผลออกมามันจะไม่ได้ ชนะหรือว่าสูสีมากนักแต่ก็ถือว่าได้โชว์ความพยายามในการเล่นในทุกๆแต้มนะคะถึงแม้ว่าคะแนนจะห่างแต่ในแต่ละแต้มเนี่ยทุกคนก็เต็มที่ค่ะ ส่วน ผลงานของสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องถือว่าถ้าส่วนตัวกิ๊ฟเองก็ถือว่าพอใจนะคะเพราะว่า ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยเรายังไม่ได้ชนะใครแล้วก็สัปดาห์นี้เราสามารถเอาชนะเยอรมันซึ่ง เยอรมันเนี่ยเขาก็ทำผลงานได้ดีชนะมาในหลายๆทีมนะคะไม่ได้เป็นทีมที่อยู่แบบ ที่ไม่เคยชนะใครมาเลยหรือเป็นทีมแบบอันดับสุดท้ายรองสุดท้ายอยู่กับเราอะไรเงี้ยถือว่าเยอรมันเป็นทีมที่ทำผลงานมาได้ดีใน VNL ครั้งนี้นะคะแล้วก็พวกเราทุกคนก็เซอร์ไพรส์ด้วยการ สามารถที่จะสู้ได้แล้วก็เอาชนะมานะคะคว้าชัยชนะครั้งแรกของพวกเรามาใน week นี้ก็ถือว่าพอใจมากค่ะสำหรับการที่เราเตรียมตัวมาแค่นี้แล้วก็สามารถที่จะคว้าชัยชนะ มาได้หนึ่งครั้งใน week นี้แล้วก็เหลือ week สุดท้ายก็ไปสู้กันต่อค่ะเราจะพยายามเอาชนะให้ได้ทุกทีมค่ะ